ก็สำหรับงานวอลเลย์บอลชายหาดครั้งนี้นะคะ ที่เราเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในประเทศไทย ทีมกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ามาอยู่ภายใน bubble นี้ด้วย แล้วก็เข้ามาตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะ ซึ่งในปัจจุบันขณะนี้เนี่ยเราก็ได้มีการตรวจผลตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะโควิด ก็พบว่ายังไม่มีใครพบเชื้อนะคะ ซึ่งวิธีการที่เราใช้ก็คือ real time RT-PCR นะคะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการที่ให้นักกีฬาได้ซ้อมในสนามจริง ซึ่งในสนามเนี่ยก็จะมีการ ดำเนินการนะคะที่เป็นไปตามแนวทาง ด้านการป้องกันควบคุมโรคตามที่กำหนดนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราได้ไปดูโดยภาพรวมถือว่าแทบจะเกือบจะ 100% แล้วค่ะ เราก็เชื่อว่าในวันจริงทุกอย่างจะราบรื่นแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะสำหรับในงานนี้ ในการนี้ทางทีมกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ทุกภาคส่วนในหน่วยงานที่อยู่ในนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะ ให้กับทุกทีมที่อยู่ในนี้ และเราก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าในการแข่งขันในครั้งนี้ที่ไทยเป็นเจ้าภาพจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศเราให้เป็นที่เลื่องลือเลื่องชื่อในด้านของการกีฬาสำหรับระดับโลกต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ